มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อั้มประกาศลั่นหลังคว้าได้ช่อดอกไม้งานแต่งเมย์ เพื่อนเชียร์กันสนั่น เรียกได้ว่าผ่านพ้นไปอย่างชื่นมื่น สมกับเป็นสะใภ้จีนเลยจริงๆ เพื่อนในและนอกวงการแห่ร่วมงานอย่างคับคั่งค่ะ เป็นอีกสีสันงานแต่งเลยก็ว่าได้หลังอั้มพัชราภา คว้าช่อดอกไม้จากเจ้าสาว ถึงขั้นจะถลกชุดสวยกันเลย ใส่รองเท้าแตะ แต่ว่างานนี้ทุกคนขอถอยให้อั้มแล้ว ก่อนที่สาวอั้มจะคว้าช่อดอกไม้ได้แล้ว และขึ้นไปบนเวที ประกาศลั่นว่าไม่มีแฟนโสด พร้อมอวยพรสุดซึ้งให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาว งานนี้ทางด้านกันกันตถาวร พิธีกรถามสเปคตอนนี้ อั้มตี๋ตี๋ขาวๆเล่นเกม ท่ามกลางเพื่อนๆเชียร์กันสนั่นเลยค่ะ อั้มประกาศนะคะหลังคว้าช่อดอกไม้บอกสเปคในงานแต่งของเมย์เพื่อนเชียร์กันสนั่นเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ